มาดูเดบบี้กินข้าวโพดกันค่ะ พี่ๆจ๋าหนูเดบบี้กินข้าวโพดนะคะ พี่ๆ กินข้าวโพดจ้ากินข้าวโพดข้าวโพดอร่อยอร่อยจ้า มันแซ่บมากเลยค่ะคุณพี่ค่ะ หนูกินเป็นอยู่คนเดียวนะคะ หนูก็เลยกินคนเดียวค่ะ ไม่มีใครแย่งนะคะ หนูกินเป็นคนเดียว พี่ฮารี่ก็มีแต่นอนฝันนะคะ นอนอีกแล้วนะคะฮารี่นะคะ พี่เสือกินไม่เป็นนะลูก พี่เสือกินข้าวโพดไหม ยายก็ดูหนังนะคะ ยายก็ดูหนัง
ขอโทษครับคุณ
ไปตลาดพึ่งมานะคะ ได้ข้าวโพดมาแล้วก็ไข่นะคะ
ที่นั่งกรุณาไปกินก่อนแล้วมานี้
เอามาไว้ลวกนะคะไปแล้วเหรอลูก
เอา เขาด้วย ด้วยนะ
อิ่มแล้วเหรอ พี่เสือมา พี่เสือมากินข้าวโพดแล้วพี่เสือ
เฮ้ย ล้อเล่นครับ
พี่เสือมา มาเร็ว พี่เสือมากินข้าวโพดเดบบี้หวงเปล่า มาเสือมา
คือผมรู้ว่า ผมไม่เหมาะ
ดูฮารี่นอนนะคะ
นิสัยผมไม่เหมาะมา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 อย่าคิดแต่ว่าเขาคิดรู้รู้และเรียกมาเร็ว
นอนแล้วก็เดี๋ยวก็ฝันอีกนะคะชอบนอน เป็นแมวที่ชอบนอน
ตรงเวลาเป๊ะ